แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนค่ะ เหนืออีสานภาคตะวันออกนะคะ ฟังทางนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดในการแจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกร พี่น้องประชาชนค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารค่ะจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ออกมาเตือนประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการระวังน้ำหลาก น้ำท่วมฉับพลันนะคะ ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออก ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยมีการเตือนภัยระวังน้ำหลากน้ำท่วมฉับพลันนะคะ ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา ในช่วงวันที่ 20 ถึง 24 กรกฎาคมนี้ ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ซึ่งกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ประเมินสถานการณ์น้ำจึงขอให้เฝ้าระวังในเรื่องของพื้นที่เสี่ยง ในช่วงวันที่ 21 ถึง 25 กรกฎาคม 2565 ดังนี้ค่ะ พื้นที่เฝ้าระวังนะคะ พื้นที่ที่เสี่ยงน้ำหลากในส่วนของน้ำท่วมขัง ก็จะมีภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงรายอำเภอป่าเป้านะคะ จังหวัดน่านอำเภอบ่อเกลืออำเภอบ่อเกลืออำเภอเชียงกลาง แล้วก็เฉลิมพระเกียรติค่ะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็จะมีบ้านโคก จังหวัดพิษณุโลกก็จะมีอำเภอนครไทยอำเภอชาติตระการ จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอน้ำหนาวอำเภอเมืองเพชรบูรณ์แล้วก็อำเภอหนองไผ่รวมไปถึงจังหวัดอุทัยธานีที่อำเภอหนองฉางค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานก็จะมีจังหวัดเลยนะคะอำเภอเมืองเลย ด่านซ้ายแล้วก็ท่าลี่ จังหวัดหนองคายอำเภอโพนพิสัยรัตนวาปีค่ะ จังหวัดสกลนครมีอำเภอบ้านม่วง จังหวัดบึงกาฬมีอำเภอเมืองบึงกาฬอำเภอโซ่พิสัยอำเภอเซกาอำเภอปากคาดอำเภอบึงโขงหลง แล้วก็ศรีวิไลแล้วก็อำเภอบุ่งคล้านะคะ จังหวัดชัยภูมิก็จะมีอำเภอบ้านขวาวอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดขอนแก่นมีอำเภอภูเวียง ภูผาม่าน เวียงเก่า แล้วก็หนองนาคำค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ก็อำเภอยางตลาด จังหวัดนครราชสีมา มีอำเภอเสิงสางอำเภอจักราชพิมาย ห้วยแถลง ชุมพวง หนองบุญมาก แล้วก็ลำทะแมนชัย จังหวัดบุรีรัมย์มีอำเภอนางรองนะคะอำเภอระหารทรายอำเภอประกลชัยอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอโนนแดงอำเภอโนนสุวรรณอำเภอลำปลายมาศแล้วก็จังหวัดสุรินทร์มีอำเภอปราสาทแล้วก็อำเภอกาบเชิงค่ะ ส่วนภาคตะวันออกก็จะมีจังหวัดสระแก้วนะคะอำเภอตาพระยา แล้วก็จังหวัดตราดอำเภอเกาะกูดอำเภอเกาะช้าง แล้วก็อำเภอเขาสมิงค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะคะ ก็ออกมาเตือนในเรื่องของการเฝ้าระวังน้ำหลาก น้ำท่วมฉับพลันทั้งภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออก ช่วงระหว่างวันที่ 21-25 กรกฎาคมนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ